Eh?
Dragon Quest ถือเป็นหนึ่งซีรีส์เกม อาร์ พี จี ในตำนานที่มีประวัติ
Suppose there's nothing for it then.
ยาวนาน
In we go.
และในญี่ปุ่นนั้น ถือว่าประสบความสำเร็จมากกว่า Final Fantasy เสียอีก ที่ไม่ว่าจะออกมากี่ภาคก็ขายได้หลายล้าน แต่ในอเมริกากลับขายไม่ค่อยได้ดีนัก ทำให้การแปลเป็นภาษาอังกฤษต้องรอกันเป็นเวลายาวนาน ซึ่ง Dragon Quest แปด นั้น ต้นฉบับ
I was wondering if you might take some pictures while you're off on your travels.
ออกมาบน PlayStation ทู ใน ปีสองพันสี่
Let me give you this.
กลายเป็นหนึ่งภาค
Happy snapping
ที่ประสบความสำเร็จ
and good luck!
และเป็นการเข้าสู่โลก ทรี ดี เต็มรูปแบบของ Dragon Quest หลังจากนั้นในปี สองพันสิบห้า ก็ได้ออกวางขายบนเครื่อง Nintendo Switch ในโซนญี่ปุ่น ซึ่งแฟนๆ ซีรีส์ Dragon Quest ก็คงไม่พลาดอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ก็บอกได้เลยว่าก็ควรเริ่มจากภาค แปด มันเป็นการนำรูปแบบของ อาร์ พี จี ระดับตำนานมาทำในรูปแบบ ทรี ดี เต็มรูปแบบ แม้ว่าผ่านเวลามานานก็ยังคงเล่นได้สนุก ส่วนเด่นๆของ Dragon Quest แปด คือเสียงพากย์ที่จัดเต็มมีให้ครบทุกตัวละครสำคัญยกเว้นตัวเอก เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มีเสียงพากย์ไม่เหมือนกับภาคก่อนๆที่ผ่านมา รูปแบบการเล่นหลักๆ มันคือการเล่นแบบ Turn-based อาร์ พี จี แบบใส่คำสั่งที่มีการตัดเข้าฉากต่อสู้ ต้นแบบนั้นเป็นเหมือน PlayStation ทู ทุกประการ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเมื่อมาอยู่บนเครื่อง Nintendo Switch ก็คือเมนูที่มีการใช้สองหน่วยหน้าจอให้เกิดประโยชน์ เพราะการนำเสนอทั้งเมนูที่จอล่างและเกมเพลย์ที่บนหน้าจอบน และสิ่งที่เปลี่ยนไปจากต้นฉบับบนคอนโซล คราวนี้อาจจะทำให้ผู้เล่นเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม คือเราจะเห็นศัตรูเป็นตัวบนฉากเลย จากเดิมจะใช้แบบสุ่มบน PlayStation ทู มีบางตัวที่จะเจอบนแผนที่ ทำให้บรรยากาศการเล่นเปลี่ยนไปมาก เหมือนกับ อาร์ พี จี รุ่นใหม่มากขึ้น ส่วนระบบการตั้งค่าและการพัฒนาตัวละครภาคนี้เรียบง่ายมาก เพราะว่าเป็นการอัพ skill ตามประเภทของอาวุธ ซึ่งแต่ละตัวละครจะมีอาวุธที่แตกต่างกัน และการอัพ skill จะส่งผลกับพลังชีวิต เอช พี และ เอ็ม พี ค่าพลังโจมตี พลังป้องกัน คาถาใหม่ๆ ท่าไม้ตายใหม่ๆ และความง่ายบวกกับการที่มันเป็นภาษาอังกฤษ นอกจากนั้นยังเสริมด้วยไอเทมพิเศษ หม้อผสมของที่เปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์ หรือผสมไอเทมใหม่ๆ ได้ตามใจ เรียกว่าแม้ดูภายนอกอาจจะไม่มีอะไรให้ทำ แต่พอได้เล่นจริงๆ กลับมีสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นอยู่กับเกมได้นานกว่าที่คิด โดยเนื้อเรื่องในเกม เราจะได้รับบทเป็นชายเร่ร่อนที่เดินทางพร้อมกับชายร่างอ้วน สวมหมวกหนามกับม้าสีขาวแสนสวย และปีศาจตัวสีเขียวขี้โมโห เพื่อตามหาตัวตลกที่พกไม้เท้า เพื่อตามล่าทายาทผู้กล้าที่ปิดผนึกราชาปีศาจไว้ในไม้เท้า ตัวเกมจะเปลี่ยนระบบทุกอย่างที่เคยมีในภาคอื่นๆ ทิ้งไปจนหมดสิ้น กลายเป็นระบบพื้นๆที่อาศัยความสามารถพิเศษของตัวละครแทนที่จะเปลี่ยนอาชีพ ภาคนี้จะจำกัดตัวละครตายตัวแค่สี่คนเท่านั้น ในภาค Nintendo Switch จะเพิ่มมาอีกสองคน ในฉากต่อสู้เราจะได้เห็นตัวละครศัตรูเพื่อเลือกคำสั่งในการใช้ท่า และเมื่อครบแล้ว ตัวละครก็จะทำการเข้าไปโจมตี ทำให้ฉากต่อสู้นั้นค่อนข้างมีมิติมากกว่าภาคอื่นๆ และยังไม่รวมระบบจับทีมมอนสเตอร์ที่สามารถเอามอนสเตอร์มาร่วมต่อสู้ได้ เรียกว่าเล่นสนุกมากๆเลยทีเดียว แถมกราฟิกก็สวยงาม หมุนได้รอบทิศ เรียกว่าซื้อมาเล่นได้คุ้มมากๆ gameplay นั้นโดยหลักๆ โดยรวมยังคงเดิมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่นับระบบการต่อสู้ที่เปลี่ยนไป แต่ด้วยความยอดเยี่ยมของเกม มันเข้าถึงง่าย เขียนด้วยเรื่องราวง่ายๆ สไตล์ Dragon Quest แต่เชื่อมั่นได้ว่าคุณจะอินกับการเดินเรื่องที่เรียบง่ายไม่แพ้เกมอื่นเลยทีเดียว และนี่คือทั้งหมดของเกม Dragon Quest แปด ที่มีอะไรนะ Channel นำมาฝากกัน รบกวนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ หรือคุณอยากจะมีส่วนร่วมในการทำคลิปต่อๆไป รบกวนกด Subscribe หรือคอมเมนต์ให้เรารู้ด้วย สำหรับคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็ผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีครับ